รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก 3 แซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้วงการของเรามีแต่ข่าวดีเนาะ
ค่ะ
มีลูกมีร้านดาราเกิดขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมด
จริง มีวันหนึ่งอ่ะลูกพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะกับลูกตั๊กบริบูรณ์เกิดวันเดียวกันเลยอ่ะได้ลูกสาวทั้งคู่พ่อตั๊กก็ได้ลูกสาวเหมือนกันพี่หนุ่มก็ได้ลูกสาวเหมือนกันเดี๋ยวจะเอาเชิญทั้งสองท่านมาคุย
อันนั้นเขาอาจจะมือใหม่ไปนิดนึงนะช่วงนี้นะอาจจะง่วนเชียงเลี้ยงลูกของนางกันอยู่นะคะวันนี้รายการของเราก็เลยเชิญคุณพ่อมือใหม่ที่ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแซ่บเวอร์ทั้ง3คนเลยนะคะเดี๋ยวไปพบกับเขาเลยค่ะคุณปีเตอร์คอปนะคะคุณกาย-รัชชานนท์และคุณจอห์น-วิญญูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้ยคุณพ่อหนุ่มหล่ออยู่เลยนะ
แนะนำกันหน่อยค่ะลูกๆของคุณตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วก็ชื่ออะไรกันบ้าง
ลูกตอนนี้3 เดือนครึ่งครับ
ค่ะ
3 เดือนครึ่งน้องวิวฮะน้องวิลเลียม
วิลเลียม
วิลเลียม
3 เดือนครึ่ง
จริงๆมีชื่อไทยนะพ่อตั้งให้แล้วเหมือนกันพ่อผมก็คือคุณปู่ใช่ไหมฮะตั้งว่าวิทิตฮะ
วิเตอร์เหรอคะ
ลูกผมนี่ก็7 เดือนกว่านะครับ8 เดือนแล้วแล้วก็ชื่อ Panther
โอ้ Panther
มีชื่อไทยด้วยชื่อ Panther
เรื่องนี้
คิดนานไหมฮะ
นานมากนานมาก
แล้วแต่ว่าจะออกเสียงมาถึงคุณแล้วค่ะคุณ
ครับผมลูกผมตอนนี้2 เดือนครึ่งครับชื่อน้องคิริน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ
หรือที่เรียกง่ายๆว่า
คีรินครับ
แปลว่า
แสงแรกที่กระทบพื้นผิวโลกครับผมแต่ถ้าภาษาไทยเนี่ยคือมาจากคำว่าภูเขา
อ๋อคีรี
คีรี
คีรินคีรินอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งกันเองคุณพ่อนี่ตั้งกันเองหมดเลยลูกชื่อลูก
พูดถึงเรื่องการคลอดของลูกพวกคุณกันบ้างแต่ละคนคลอดกันยังไงอะอย่างฮารุนี่ยังไง
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะคลอดธรรมชาติแต่ว่า เรามาตรวจอัลตราซาวด์ดูอีกทีนึงเสร็จปุ๊บสายสะดือครับผม umbilical cord มันสั้นไปนิดนึงคราวนี้ก็จะทำให้คลอดลำบากแล้วก็บวกกับว่าน้ำคร่ำน้อยด้วยก็เลยตัดสินใจผ่าซะเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราตั้งชื่อลูกก่อนที่จะคลอดด้วยก็ต้องดูว่ามีกาลกินีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะ
ให้มันตรง
กับว่าไม่มีกาลกินีแล้วก็อ่ะผ่าเลยแล้วกันวันนี้
วันนี้เลย
ครับ
แต่ของปีเตอร์นี่ภรรยานี่คลอดก่อนกำหนด
ก่อนครับคือจริงๆแล้วกะว่าจะคลอดธรรมชาติแหละครับแล้วก็ ประมาณ2 อาทิตย์ก่อนกำหนดนี่ก็คือ พลอยเขาเริ่มปวดท้องตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอกว่าถ้างั้นก็ไปเช็คดีกว่าไปเช็คที่โรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่ามันก็ใกล้แล้วล่ะ แล้วก็วันนั้นก็คือผมก็ลาตอนเช้าแล้วก็ไปทำงานที่ Impact Arena เขาไปถึงโรงพยาบาลตอนที่ผมเสร็จงานพอดีแล้วบอกเดี๋ยวผมรีบตามไปที่โรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บนี่ก็คืออยู่บนเตียงแล้วก็เช็คแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าหมอก็บอกว่าเดี๋ยวผ่าเลย
ฮะ
เดี๋ยวนะไม่ปรึกษากันก่อน
ไม่เป็นเรายังไม่ได้เตรียมใจนะ
คือกะว่าจะคลอดธรรมชาติอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยู่ๆคุณจะมาผ่าได้ไงครับเดี๋ยวขอ เหตุผลก็คือว่าความดันมันขึ้นสูงมาก ขึ้นที่180ครั้งแรกแล้วก็220 ครั้งต่อไปซึ่งหมอเขาบอกว่าถ้าคลอดธรรมชาติเนี่ยเวลาเบ่งเนี่ยเส้นเลือดในสมองมันจะแตกได้ใช่เพราะฉะนั้นไม่ควรเสี่ยงก็โอเคแต่ว่าผมอยากคุยนิดนึงก่อนผมเพิ่งมาถึงอะไรเงี้ยนี่คือเขาเตรียมแบบว่า จะผ่าแล้วผมก็บอกเดี๋ยวขอวัดอีกทีนึงก็อ๋อไม่ได้ครับฉีดยาพร้อมกับตัดแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนมีมันต้องมีอะไรสักอย่างผิดปกติคือหมอเขาไม่ทำอย่างนี้โดยที่ไม่ปรึกษาถ้าไม่มีเหตุผล มันต้องมีเหตุผลที่มันแบบซีเรียสอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่กล้าทักไงเพราะพลอยเขาเริ่มตัวสั่นแล้ว
เขากลัวเขาก็กังวล
เขาก็กลัวแล้วก็คือมารู้กันตอนหลังว่า ครรภ์เริ่มเป็นพิษ นิดอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็คือเป็นทรายที่เขาอยากออกแล้ว
คือเหมือนสิ่งแวดล้อมข้างในมันไม่ฟังก์ชันแล้วต้องออกมาแล้วอะไร
ออกมาได้อย่างเงี้ยครับ
แต่ถึงเวลาตอนนั้นนะเห็นบอกว่าคุณเนี่ยนอกจากกังวลแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมันต้องผ่า คุณเครียดกันมากคือเครียดทั้งตัวคุณแล้วก็พลอยด้วย
แต่ว่าผมแสดงออกไม่ได้ คือตอนนี้พลอยเขาเป็นคนที่แบบว่าต้องเจอทุกอย่างอย่างเงี้ยผมต้องเป็นคนที่นิ่งให้เขาไง แล้วก็ตัวเขาสั่นหมดแล้วคือสั่นทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยผมหนาวหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมไม่ได้หนาวแต่สั่นแบบ
มันกลัว
อย่างเงี้ยกลัวไงครับ
กลัวใช่เข้าใจ
ทำตัวไม่ถูกอย่างเงี้ยครับซึ่งผมต้องเป็นคนที่แบบว่าคอยจับมือเขาคอยอะไรเงี้ย
แต่จริงๆข้างในคุณคือสาวแตกไปแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเป็นไปได้คือปีเตอร์ก็อยากจะเข้าไปกรี๊ดในห้องน้ำแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วยังไงต่อ
แล้วผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือ <laughs> กำลังจะลงมีดแล้ว แล้วผมก็อุ้ยเขาก็นอนอยู่ มัดแขนแล้วก็มีผ้ากั้นไว้เหลือแค่หัวอยู่ตรงนี้ ผ้าก็กั้นอยู่อย่างเงี้ยผมก็นั่งอยู่กับพลอยแล้วเขาบอกว่า ถ้าจะต้องเลือกพลอยกับลูกนี่ให้เลือกลูก
ไม่เดี๋ยวนะมันถึงขั้นซีเรียสขนาดที่มันจะต้องมีการเลือกกันเลยเหรอ
คือตอนนี้พลอยเขาก็รู้ตัวแล้วแหละว่ามันก็คงซีเรียสไม่งั้นผ่าไม่ผ่าแบบ2 อาทิตย์ล่วงหน้า
เข้าใจเขาบอกว่าถ้าสมมติต้องเกิดอะไรเรื่องจริงพลอยบอกให้เลือกลูกนะพอตอนเขาพูดใจคุณรู้สึกไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรหันหลังน้ำตาไหล
อ๋อเหรอเราก็ร้องไห้เหมือนกันมาเราไม่ได้เตรียมใจมาก่อนเนาะ
ผมตั้งตัวไม่ทันนะ
ความรู้สึกตอนนั้นมันคงแบบว่าปั่นป่วนไปหมดเลยใช่ไหม
ก็นั่นแหละมันเละเทะไปหมดเลยความรู้สึกมันตั้งตัวไม่ทันมันวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ย
อะไรกันนะ
แต่ผมก็นั่งกับพลอยไงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมอยู่ แล้วก็หันมองครั้งแรกปุ๊บนี่กรีดท้องแล้ว ไขมันเป็นแบบว่าฟองน้ำขึ้นมาอ๋อโอเคโอเคเคยเห็นมาแล้ว
เฮ้ยพี่แบบว่าพี่แบบชะเง้อไปดูเหรอจริงดิของผมเนี่ยจับหัวอยู่แล้วแบบ มันไม่ได้อ่ะ
อันนี้รอบแรกเป็นไขมันแบบเป็นฟองน้ำเลย
เจอเป็นชั้นแรกแล้ว
เขาเริ่มยังพลอยถามผมก็เริ่มแล้วไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็แบบกรีดนิดหน่อยเห็นไขมันนิดหน่อยอ๋อโอเคโอเค คุยกันไปคุยกันมาให้เขาแบบใจเย็น หันไปมองอีกทีนี่คือผ่ามาหลายชั้นแล้ว
หลายชั้นแล้ว
แบบคือลงไปในท้องแล้ว
คุณนี่แบบว่าซาดิสดีเนอะ
รอบที่3เนี่ยหันไปดู มีครีมหนีบพุงหนีบสองข้างแล้วก็แหวกออกจากกัน
แยกออกไป
แยก
แล้วมือหมออยู่ในท้องมีไส้เมียออกมานิดนึงเอง
Oh my god
คือเรียกว่ารู้ถึงไส้ครับ
นี่ไงที่เขาเรียกกันว่าคบกันจนรู้ไส้รู้พุงอ่ะ แล้วไงหมอเอามือเข้าไปจะดึงลูกเราขึ้นมาแล้ว
แล้วมีพยาบาลมาบอกว่า เดี๋ยวจะต้อง อยากจะรู้สึกแบบว่าแน่นๆกระตุกนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเบบีออกแล้ว โอเคโอเคพลอยหัวก็อยู่นิ่งนะแต่ตัวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็จะต้องมีการดึงไปมา
งงว่าพลอยไม่รู้สึกอะไรเลยพลอยก็ได้ยังได้ แป๊บเดียว ได้ยินเสียงเบบีร้องพลอยก็ ถ่ายรูป
อ๋อก็ยังมึนๆอยู่แต่รู้แหละว่าลูกออกแล้ว
เสร็จแล้วก็ประมาณ3 วันนะครับที่พยายามเลี้ยงกันเองในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้นอนเลยครับ ของพลอยนี่เวลาพยายามให้นมปุ๊บเนี่ยเขาจะเหนื่อยให้นมเสร็จแล้วเหนื่อยหลับ อย่างเงี้ยเด็กก็ตื่นทุก3 ชั่วโมง กระบวนการก็จะเป็นตื่นปุ๊บเนี่ยพลอยตื่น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 ให้นมพลอยหลับปุ๊บผมอุ้มประมาณชั่วโมงนึงทำนู่นทำนี่ครึ่งชั่วโมงเนี้ยนอนครึ่งชั่วโมงตื่นแล้ว
อ๋อชีวิตคุณจะเป็นอย่างนี้ ทุก3 ชั่วโมงเป็นแบบนี้
อันนี้นะครับทุกคนครับช่วงแรกนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นทุกคน
ซึ่งจริงๆเขาก็เตือนกันมาหมดอยู่แล้วล่ะครับซึ่งเราก็จริงเหรอจริงเหรอ
แล้วพอเจอเขากับตัว
เป็นไงล่ะ
จริง
เรื่องคลอดลูกของคุณก็ตื่นเต้นมันจริงๆเลยอ่ะของคุณล่ะ
คือ
เห็นบอกตอนแรกคุณตั้งใจจะคลอดเองเหมือนกัน
เหมือนกันคือทุกคนก็อยากจะ
อันนี้ผ่าหมดนี่
ใช่ครับหมดเลย3 คนผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็อยากจะให้ลูกเนี่ยเกิดเหมือนตามธรรมชาติเพราะคือเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่คลอดตามธรรมชาติเนี่ยเรื่องของน้ำนมอะไรต่างๆมันก็จะมาแบบเป็นเรื่องปกติด้วยซึ่งมันก็ดีใช่ไหมฮะแต่ว่าพอถึงเวลาของเราเนี่ยไปนอนแบบว่าให้เขาดริปยาอะไรพวกนี้เขาบอกโอเคเดี๋ยวพอผ่านไปสักประมาณ12 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัวปากมดลูกก็จะเปิดสัก10 เซนนะแล้วตอนนี้เนี่ยก็จะสามารถคลอดได้ซึ่งพอไปนอนดริปอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนคืนก่อนหน้านั้น คุณแม่เขานอนทำไมมันไม่รู้สึกว่ามันแบบ
เปิดสักที
เปิดสักทีสิแบบว่า Open Sesame อ่ะ ผ่านไปตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง6 โมงเช้า7 โมงเช้า
ก็ยัง
เปิดแค่2 เซนครึ่ง
อ๋อเราต้องการถึง10 เซน
ใช่ครับ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
หมอเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้นานเนี่ยเดี๋ยวมดลูกมันจะบีบนะพอบีบเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัวลูกเนี่ยจะช้ำพอช้ำปุ๊บมันก็จะเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นผ่าเถอะคุณหมอเรา ก็น่ารักฮะแต่คือแบบเขาจะดูชิลมาก ในขณะที่พ่อกับแม่คือเฮ้ยมันจะยังไงเนี่ยลูกเราจะปลอดภัยไหมเนี่ยโอ้ my god
เขาผ่ามาทุกวันน่ะ
ก็แบบว่า
เขาก็เหมือนงานที่เราทำทุกวันน่ะเขาก็ดูชิวๆไง
แล้วหมอก็เดินมาอ้าวโอเคเดี๋ยวผ่านะโอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เข้าไปบล็อกหลังอะไรกันนะแล้วก็แบบ
ถ้าจะเป็นอย่างนี้จริง
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วสบายมาก
แล้วพอเหมือนกันขึงผ้าทุกอย่างคุณพ่อเข้ามาค่ะแล้วคุณหมอก็ถามว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยแบบแย่มากเลยทำไมไม่เตรียมกล้องวิดีโอหรือว่าอะไรแบบนี้
หมอทักเราเหรอ
ผมก็สมาร์ทโฟนไม่ได้หรอครับมันก็คมอยู่นะครับก็
ผมเห็นว่า
ไฮโซ ผมก็จับหัวคุณแม่อยู่เป็นไงบ้างเขาก็เคิร์มเหมือนกันก็คือเคิร์มยาในขณะเดียวกันหมอก็แบบชะเง้อว่าอ้าวว่าไงเอามีดลงยังจะดูเลิกดูอะไรเปล่า
อ๋อจะถามเลยดูเลิกไหม
ไม่ เอาออกมาเลย คือหมอเขาก็ชิลมากรู้สึกอีก 2-3 วันน่ะอีก 2-3 วันก็จะแบบประมาณว่าหวยออกใช่ไหมฮะ หมอก็ยังคุยกับพยาบาลอยู่เลยได้เลขเด็ดหรือยังล่ะ
ไม่คุณคืออย่างนี้เขาก็ทำ
ไอ้นี่ก็แบบว่า
ทุกวันอ่ะ
ใจเย็นนะที่รักแบบอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
เปิดเพลงด้วยนะเปิดเพลงไม่แต่ว่าจะบอกเลย มันจะทำให้การทำงานมันดูเป็นธรรมชาติไม่งั้นทุกคนก็ซีเรียสกันไปหมด
แต่ไอ้ความซีเรียสของเราจากไอ้ความกังวลตอนทีแรกผมก็แอบขำไง
แล้วพอสุดท้ายลูกคุณอย่างนี้ปะควักออกมาวับคุณเจิดออกมาแว่
คล้ายกับพี่ปีเตอร์ก็คือว่ามันมีฉุดกระชากหัวของแฟนเนี่ยก็จะโยกไปโยกมาใช่เหมือนแบบใช่เหมือนแบบเหมือนมีคนคว้าลงไปแบบดึงอะไรออกมาแล้วหมอก็โอเคโอเค ออกมาแล้วนะกำลังมาแล้วพอออกมาปุ๊บแป๊บร้องเลย
พอคุณได้ยินเสียงลูกร้องแล้วเป็นไง
คือผมจะบอกเลยว่าระยะเวลาที่ตั้งแต่รู้ว่ามีเขาอะจนถึงวันที่จะคลอดอะผมก็ยังมีความกังวลอยู่บ้างว่า เป็นพ่อเนี่ยมันยากไหมหรือว่าการที่จะเลี้ยงดูลูกเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าเพราะมันก็แน่นอนนะมือใหม่ทุกคนมันจะมีบอกกันมาหมดทุกอย่างอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยเลี้ยงลูกสบายอะไรหรือว่าชิวๆปล่อยไปตามธรรมชาติแต่แล้วก็เฮ้ยมันต้องมีการเตรียมการอะไรหรือเปล่าแต่พอได้ยินเสียงเขาปุ๊บอุ้มมาถึงปุ๊บเนี่ยคือมันความกังวลความกลัวอะไรทุกอย่างมัน
หายไป
แล้วตอนนั้นเห็นบอกว่าทำหน้าที่เป็นผู้กำกับอยู่ในห้องคลอดเลย
คนนี้
ครับคนนี้ครับคนนี้
อากายเล่าให้ฟังซิคุณไปกำกับอะไรในห้องคลอดคะ
ผมได้ข่าวนะ
เพราะคุณเนี่ย เป็นคนที่เตรียมตัวในการมีลูกดีมากข้อมูลแน่นเปรี้ย
คือผมจะอ่านเยอะมากแต่ผมจะไม่มีการตกใจหรืออะไรอย่างนี้เลย
จนผมรู้สึกว่าผมเป็นพ่อที่ไม่ดีหรือเปล่า
มีอยู่วันหนึ่งหมอบอกว่าเฮ้ยขึ้นไปห้องเตรียมคลอดเลยเราก็ตายแล้วกองเกิงทุกอย่างอยู่ที่บ้านเฮ้ยลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรีบกลับบ้าน
อันไปก่อน
เดี๋ยวคุณบอกให้เมียคุณรอก่อน
รอก่อน
เพราะว่าก่อนเนี่ย
ขอกลับไปเอากล้อง
ขอเอากลับไปเอาของที่บ้านก่อนแล้วผมกลับมาเห็นท่านี้
ขึ้นขายัง
ขึ้นแล้ว
อ๋อเมียขึ้นอยู่อย่างนี้แล้ว
ไม่บอกว่าอ้าวคลอดธรรมชาติเหรอหมอบอกไม่หมอบอกว่าให้ยกขาไว้ ลูกมันจะได้ไหลกลับ คือมัน 35 วีค36 วีคยังไม่สมควรคลอด ยกขาขึ้นแล้วก็ฉีดยาให้ไหลกลับเข้าไป
อ๋อเหรอ
ให้ยกขาไว้4 อาทิตย์เนี่ยนะ
ไม่ใช่ ยกไว้คนเดียวก็พอ
โอเค
คุณหมอเขาบอกว่ายังไม่อยากให้คลอด
ใช่
เขาจะทำทุกวิธีทางให้ยื้อไว้ให้ก่อน
อ๋อเนี่ยก็แบบว่า เจ็บปลอมเนอะ
เจ็บปลอมเจ็บปลอมก็2 อาทิตย์คราวนี้ผมก็เตรียมทุกอย่างไว้ในรถแบตกล้องนี่แบบว่าผมชาร์จไว้หมดทุกอย่าง
มีนะมีพวกพ่อพวกนี้นะเตรียมกล้องนะแต่อะไรรู้ว่า standby จนแบตหมดอ่ะ แล้วพอถึงช่วงนั้นอ้าวเฮ้ยแบตหมดทำไงวะเนี่ยชาร์จไม่ทันแล้ว
ของผมไม่มีหมด
เอาทำไง
ใส่กิ๊บเพิ่มแบตด้วยนี่ช่างกล้องรู้อยู่ได้กันนานเลย
ขาตั้งกล้องมีไหม
ไม่มีเพราะว่าต้อง tele เอา
อ๋อ tele
ข้างขวาเป็นกล้องถ่ายรูปข้างซ้ายเป็นกล้องวิดีโอ ตาขวาอยู่ในเลนส์กล้องนี้อีกตาอยู่ในกล้องนี้
สุดยอดอ่ะ
ผมไม่ได้
จะทำให้ผมรู้สึกแย่ไปกว่านี้ทำไม
ผมไม่มีความรู้สึกเหมือนพี่เลยเพราะผมไม่ได้เห็นไอ้การโยกไปโยกมาเลยผมมัวแต่ ถ่าย เฮ้ย พยาบาลครับซ้ายหน่อยซ้ายตัวซ้ายตัวหน่อยซ้ายตัวหน่อย
บังกล้อง
บังมองไม่เห็นเลย
อ่ะไหนลองแสดงเลยดีกว่าแบบนี้
ให้แม่มาเป็นฮารุ
คุณแม่ครับลองคลอดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
คุณฮารุคะ
ผมก็ถ่ายอยู่นี่ผมก็ถ่าย
ค่ะ
พี่พยาบาลพี่หลบหน่อยผม
ดิฉันหลบฉันจะช่วยคนไข้ยังไงคะ
อันนี้ดูดเลือดอยู่ดูดอย่างนี้ดูดอย่างนี้พอ
ยืดเลยยืด
ยืดดูดโอเค
ดิฉันได้ยังคะดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่นี้ภาพยังไม่ได้ภาพยังไม่ได้หมอดมยาแจ๋วมากเลยครับโอเคครับผม
เสร็จยังครับ
ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ฮารุตะโกนมาเฮ้ยพี่กาย
พี่กาย
ให้เขาทำหน่อยดีกว่า
ให้เขาทำหน่อย
ฉันอยากถามเมียคุณเหลือเกิน
คือเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะ ก็หันไปบอกพี่กายว่าพี่กายพอเถอะให้เขาทำกัน คือในใจเราคือแบบเป็นห่วงเราบ้างไหมทำไมต้องมานั่งห่วงว่าต้องถ่ายภาพนู้นภาพนี้อะไรอย่างนี้ แต่พี่กายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกดีสนุกดีแล้วเขา
เดี๋ยว
สนุกดี
คุณสนุกดี แล้วเมียคุณสนุกไหม
ไม่
แล้วหมอพยาบาลเขาว่ายังไงอ่ะ
หมอมีเยอะมากคือมีหมอดมยาแล้วพยาบาลเนี่ยมีประมาณ 6-7 คนผมก็ไม่รู้มีไปทำอะไรเยอะแยะ
เอาเขาช่วยชีวิตเมียกับลูกคุณไง
เกะกะมาก
เดี๋ยวคอยดูนะ
เดี๋ยวต่อไปนะ
ต่อไปนะ
ไปคลอดกันเอง
ไม่แต่ว่านางก็ได้ภาพที่แบบว่าอลังนะ จุดนี้
นี่อันนี้คือผ่าท้องกำลังยกหัวขึ้นเลย
ทำไมลูกแบบ
พูดสวยมีแบบ background แบบมัน
ใช่
โอ้ my god
เนี่ยเห็นไหมมือเมอบังหมดเลยผม
เดี๋ยว มือเขากำลังดูดเลือดตัดสายสะดือโอ้ตาย
อันนี้แบบ clean แล้ว
อันนี้ clean แล้ว
โอ้โห สุดยอดอะคุ้มค่าหมอพยาบาลก็มีไหมคุณกายคะครั้งหน้าเชิญโรงพยาบาลอื่นนะคะ หมอบอกว่ากรุณาเรียกหมอตำแย
คุณมัวแต่ถ่ายรูปอย่างเงี้ยแล้วตอนวินาทีแรกที่แบบได้เห็นหน้าลูกจริงๆอ่ะคุณแบบว่าได้มี moment แบบนี้เข้ากันบ้างไหมหรือว่าคุณมัวแต่ห่วง production
อุ้มมา
ผมจะบอกเลยครับว่ารูปนี้นะฮะยกออกมาแค่นี้นะฮะยังไม่ผ่านออกมาเลยนะ ได้ยินเสียงร้อง
อ๋อพอโดนอากาศปุ๊บไง
ไอ้ความรู้สึกที่มันกังวลเอ๊ะแล้วเราจะแบบทำยังไงดีว่าเอ๊ะกับการเป็นพ่อนี่เรารักเขาหรือเปล่าหรือว่าเราแค่รู้สึกว่านี่คือลูกเราหรือว่าอะไรก็ไม่รู้มันมีหลายความรู้สึกมารวมกันเต็มไปหมดเลยแล้วฮารุจะเป็นยังไงลูกจะเป็นยังไง แล้วพอออกมาเราได้เห็นหน้าลูกเนี่ยนะฮะผมว่าความรู้สึกทั้งหมดนั้นเนี่ยผมขมวดมาเป็นคำเดียวเลยฮะคือคำว่าพ่อผมว่านะ
ดีจัง
เดี๋ยวช่วงหน้า มาดูความแซ่บของคุณพ่อกันต่อค่ะสักครู่